สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาใจคนรักกระบะตอนเดียวกันหน่อยนะฮะสาวกวิ่งงาน วันนี้มีตัวรถตอนเดียวอีกหนึ่งคันครับ ราคาย่อมเยาผ่อนสบายๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น TOYOTA HILUX VIGO สองจุดห้า ตัว J VN Turbo นะครับรถปี สองพันสิบสี่ นะครับหรือว่าเป็นตัวโฉมหน้าแชมป์รถสีขาวเดิมโรงงาน ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอน อันรับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพ ถ้าเกิดซื้อไปแล้ว รับรถไปแล้ว พบเจอเรื่องอย่างที่บอกมาเมื่อกี้นี้ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะฮะก็จะมีเป็นตัวสกู๊ปดักลมตรงฝากระโปรงนะครับ ไฟหน้านี่ขัดได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ จิ๊บจอยนะฮะตัวสปอร์ตลงสปอร์ตไลท์ตัดหมอกอะไรพวกนี้อยากใส่เพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยมาคุยกันหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับ สำหรับตัวเครื่อง สองจุดห้า เนี่ยก็จะเป็นตัว สอง เค ดี นะครับ ดี โฟร์ ดี นะฮะ วี เอ็น Turbo เครื่องเดิมนะครับ ไม่มีข้ามน้ำเครื่องไหลเยิ้มนะฮะ นี่คือในส่วนของตัวสภาพแห้งๆนะครับ รถปี สิบสี่ เนี่ยหรือว่าตัว วีโก้ เนี่ยถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่ทนมากนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้สั้นๆ ง่ายๆ พร้อมรับรถนะฮะสำหรับตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวก่อนออกจากร้านเดี๋ยวอ่านก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟทุกๆจุดนะฮะแล้วก็พวกแบบของเหลวต่างๆ ตรงนี้เราสวิตช์ให้นะครับ เรามาดูด้านข้างกันต่อ ส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยเราแน่นอนอยู่แล้วนะฮะขึ้นชื่อว่าปฏิพัทธ์ออโต้ไม่มีเดิมๆครับ ตรงนี้เราใส่ให้กับคุณลูกค้าถือว่าเป็นของแถมสิ่งที่เรามอบให้กับคนที่ได้มาใช้บริการกับทางร้านเรานะฮะวีโก้คันนี้เนี่ยจะใส่เป็นตัว ที อี สามเจ็ด ออฟ ศูนย์ นะฮะก้านยกนะครับหรือว่าจะเรียกกันว่าเป็นตัว e-band อันนี้จะเป็นตัวหยอดแดงงานเทพๆก้านคมๆห้ารูรัดด้วยยาง สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด แต่ตัว e-band เนี่ยดีอย่างหนึ่งมันดีตรงที่ว่าถ้าเกิดใส่กับตัวห้ารูหรือว่าหกรูเนี่ยล้อมันไม่ล้นนะฮะแล้วก็มันจะเสมอซุ้มพอดีนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแม็กลายใหม่ของประจำร้านเราให้คุณลูกค้าได้เลือกอีกลายหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดดูแล้วว่าเฮ้ยอยากได้ล้นหน่อยนึงหรือว่าอยากได้เป็นพวกแบบ ที อี ธรรมดา อันนี้เราก็มีพร้อมให้เสร็จสับเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับไฟเลี้ยวแก้มข้างนะฮะสีด้านข้างเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะครับแล้วก็ใส่ตู้ทึบให้แล้วนะฮะเรียบร้อยความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบนะครับ สำหรับด้านท้ายนะฮะฝาท้ายเดิมครับรถไม่เคยโดนจูบท้ายแน่นอน ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับและก็นี้คือในส่วนของตัวด้านหลังตู้มีฟิล์มกันรอยเส้นกระท้อนแสง ไฟด้านบนนะฮะทุกอย่างเบิกให้ใหม่นะครับตรงนี้อย่างที่บอกนะฮะถ้าเกิดเครดิตดีใช้เงินออกรถ หกพัน บาทไม่มีเก็บเพิ่มงบไม่บานปลายไม่ต้องเสียเยอะนี่คือจบในราคาเดียว นะครับถ้าเกิดใครไม่เข้าใจหรือว่าอยากได้รายละเอียดในการออกรถเพิ่มเติมเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้โทรเข้ามาโทรเข้ามานะครับเราไปดูด้านในกันต่อครับ สำหรับด้านในนะครับก็จะเป็นตัวภายในดำนะฮะคอนโซลด้านหน้าก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กนะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ และก็เครื่องเล่นนะฮะก็จะเป็น ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม นะครับมีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ และก็ ยู เอส บี นะครับแอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะเกียร์ธรรมดาแบบห้า speed นะครับแล้วก็ตัวกระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้าอันนี้มี central lock ให้กุญแจจะเป็นแบบรีโมทนะครับแล้วก็ตัวสำรองก็จะเป็นรีโมทเช่นเดียวกันส่วนสำหรับตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีเทา หกสิบต่อสี่สิบ นะครับอันนี้ทรงเดิมเลยนะฮะรถเป็นแบบไหนทุกอย่างอยู่แบบนั้นหมดเดิมๆอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจแต่ในเรื่องของตัวราคานี่อันนี้น่าสนใจมากกว่านะครับส่วนสำหรับคันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าถามว่าอันบอกไปเลยแล้วกันไมล์แสนเจ็ด นะครับไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นโลรถปีสิบสี่สำหรับตอนเดียวแบบนี้ไม่เยอะอยู่แล้วแน่นอนที่เหลือเรามาดูสภาพที่ร้านกันอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันครับไป สุดท้ายนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของราคากันมั่งแล้วนะครับสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อ่านย้ำนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันสิบสี่ ถ้าเกิดเครดิตดีใช้เงินออกรถ หกพัน บาทงบไม่บานปลายอย่างที่บอกในคลิปนี้แน่นอนนะครับผ่อนอยู่เดือนละ เจ็ดพัน ไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะเลยครับถ้าเกิดกำลังหารถตอนเดียวใช้งานอยู่นะตอนนี้วีโก้ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดดูจบแล้วหรือว่าอยากได้รายละเอียดในการออกรถเพิ่มเติมยังไงก็เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยหรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ